เป็นต้นน้ำนะครับที่หล่อเลี้ยงพี่น้องคนจังหวัดเชียงใหม่ และพี่น้องทางภาคเหนือ ก็คือลำน้ำปิง ซึ่งพวกเราจะในพิธีปล่อยแถวกำลังพล เปิดยุทธการสนธิกำลังป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ประธานในพิธี ท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่าน อนุรักษ์ เขตอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งสถานการณ์ป่าไม้ในปัจจุบันนะคะ พื้นที่ประเทศไทยของเรานะคะ มีพื้นที่ 323 กว่าล้านไร่นะคะ แต่ว่าพอวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมเป็น 31.39% ค่ะ
ก็ ดังนั้นจึงวันนี้ ก็จึงรวม
และการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เริ่มทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น มีลักษณะเป็นขบวนการมีนายทุนหรือผู้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวกำลังพลเปิดยุทธการสนธิกำลังป้องกันและปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
ก็มีทั้ง หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ ทั้ง ข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารนะครับที่มาร่วม ตอนนี้ การลักลอบตัดไม้ทำลายป่าจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้จัดขึ้นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว
ของขบวนการ หรือว่ามีนายทุน หรือว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ครับก็ มีหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะครับที่ป่า
ผู้แทนหน่วยป้องกันรักษาป่า ผู้แทนสถานีควบคุมไฟป่า ผู้แทนหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้กรมป่าไม้
อุทยาน แห่งชาติศรีลานนาและผู้ ซ้อนท้ายชุดดำก็จะเป็นหน่วยป้องกันรักษาป่านะครับของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ จะ คันที่สอง
คันที่2อุทยานแห่งชาติดอยสุคันที่3ค่ะกำลังพลจากอุทยานแห่งชาติออกขานค่ะ
ครับก็มาจากอำเภอ
สู่หน้าเวทีนะคะ
ในช่วงที่ขบวนผ่านนั้นก็ขอท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านได้ปรบมือเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลด้วยนะครับ ครับ รถนำขบวนของอุทยานศรีลานนาจากนั้นก็จะเป็นหน่วย
คันที่5นะคะกำลังพลจากอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังค่ะ
ห้วยน้ำดังก็อยู่ที่แม่แตงใกล้ๆนี่เองนะครับ
อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ถัดมาเลยนะคะอุทยานแห่งชาติขุนขานค่ะ
ครับก็มาจากอำเภอเสมิงนะครับ นี่ก็อยู่ใกล้นะครับ อยู่เขตอำเภอชัยปราการนะครับ
ค่ะและคันที่ 8 นะคะ
อุทยานแห่งชาตินะครับ ก็จะเป็นดูแลเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันภัยด้านต่างๆนะครับ และคันต่อไปก็จะเป็นหน่วยป้องกันรักษาป่า
ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมการปล่อยแถวสนธิกำลัง การป้องกันและปราบปราม การลักลอบตัดไม้นะครับทำลายป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ซึ่งในวันนี้เรามีการสนธิกำลัง นะครับ ปล่อยแถวชุดปฏิบัติการ นะครับ มีการบูรณาการร่วมระหว่างเจ้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับ ฝ่ายปกครอง ทหารตำรวจ นะครับ พี่น้องอสนะครับ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ วันนี้เรามีการประชุม นะครับในพื้นที่เพื่อซักซ้อมนะครับ และบูรณาการการทำงานร่วมกันในการที่จะป้องกันผู้ที่จะลักลอบเข้ามาทำลายป่าไม้ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งแต่เดิมทราบว่ายังมีกลุ่มนายทุนที่เข้ามาลักลอบตัดไม้มีค่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ในวันนี้ก็คือมีการประชุมและสนธิกำลังนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้รับทราบรับรู้ถึงระเบียบกฎหมายนะครับ แนวทางที่เข้าไป ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่านะครับ ในวันนี้ก็คือมีกิจกรรมนะครับในกระบวนการการปล่อยแถว ซึ่งเราก็ปฏิบัติมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทราบว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เรามีพื้นที่ป่าประมาณ9,500,000 กว่าไร่ นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับประมาณ70%ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เรามีมากนะครับ ในการที่จะ ต้องมีการบูรณาการร่วมกันในการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาในการลักลอบนะครับการตัดไม้มีค่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
มีกรอบเวลาหรือเป้าหมายไหมครับว่าต้องได้มากน้อยจัดการเรื่องนี้ได้มากน้อยเพียงไร
ครับเราก็เริ่ม kick off ในวันนี้ซึ่งปกตินะครับทาง สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 สำนักงานจัดการป่าไม้ที่ 1 และหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฝ่ายปกครองทหารตำรวจเราก็ดำเนินมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับในปีนี้นะครับสืบเนื่องเราทราบว่ายังมีการให้พี่น้องประชาชนนะครับชาวบ้านนะครับมีการลักลอบเข้าไปนะครับผ่านนายทุนกลุ่มทุนในพื้นที่นะครับเราก็มีการกระบวนการในการที่จะ ต้องนะครับปล่อยแถวในการที่จะ ป้องกันในการที่จะลักลอบนะครับเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
มีพื้นที่ตรงไหนอำเภอไหนน่าห่วงเป็นพิเศษไหมครับ
ก็โดยทั่วไปก็จะมีทางโซนเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงดาวฝางนะครับชัยปราการ นะครับ แม่อายนะครับพื้นที่รอยต่อนะครับในส่วนของจังหวัดในโซนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
มันมีนัยสำคัญอะไรไหมคะที่บ่งบอกว่าการเข้ามาของกลุ่มนายทุนหรือว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยเข้ามาลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ของเรามากขึ้นนะ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นการลักลอบตัดไม้พยุงนะครับไม้มีค่าไม้ประดู่ นะครับเพื่อที่จะนำไปขาย นะครับโดยอาศัยช่องโหว่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็อาศัยให้พี่น้องนะครับที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม นะครับได้ เข้ามาร่วมตรงนี้ อันนี้คือเราต้องมีการดำเนินการนะครับกับกลุ่มนายทุนเหล่านี้ครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ